สวนทุเรียนหมอนทองนะครับ โฉนดเกือบ 4 ไร่นะครับ ประมาณ100 ต้น ก็ ถือว่าเต็มแปลงนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับมีแหล่งน้ำนะครับ ธรรมชาติด้วยนะครับ ไร่ละ 1.2 ล้านนะครับ พิกัดแสลงวังแสมอำเภอเมืองจันทบุรี ติดถนนคอนกรีตนะครับ หน้ากว้าง ไฟฟ้า 3 เฟส มีเพื่อนบ้านนะครับ ติดคลองสาธารณะ นี่ครับ สนใจนัดชมพื้นที่ได้นะครับท่านผู้ชมครับ ติดถนนติดคลองหน้ากว้างนะครับ ทุเรียน100 ต้น ก็ไม่ควรจะเกินนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ไร่หนึ่งไม่ควรจะเกิน 25 ต้นต่อไร่นะครับ 20 ต้นนี้สวยเลยครับกำลังดีครับ นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ 25 ต้นนะครับ ต่อไร่นะครับ เวลาโตก็จะถึงกันหมดนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ สรุปว่าเต็มแปลงแน่นอนครับ นี่ครับ ตอนเล็กๆอาจจะดูโหรงเหรงนะครับ แต่ว่าโตขึ้นมานะครับ จะดูสวยงามนะครับท่านผู้ชมครับ บริหารจัดการง่ายนะครับ นี่ครับ ไฟฟ้า 3 เฟสนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ราคาไร่ละ 1.2 ล้านบาท ต่อรองได้นะครับ ดูแล้วมีหลายขนาดนะครับท่านผู้ชมครับ ให้ผลแล้วก็มีนะครับ กลางๆก็มีนะครับ นี่ครับ ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับผม